ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักเกณฑ์เร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลที่อพยพมาในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลานานนะคะ และก็กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยเพื่อทดแทนมติครม.เมื่อวันที่ 26 มกราคม ปี 2564 ปัจจุบันมีผู้ที่อพยพมาอยู่ไทยเป็นเวลานานกลุ่มแรกก็คือตั้งแต่ปี 2527 ถึง 2542 ค่ะ มีประมาณ 120,000 คน และกลุ่มที่ 2 เมื่อปี 2548 ถึง 2554 กลุ่มนี้มีประมาณ 215,000 คนนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของชนกลุ่มน้อย มีประมาณ 29,000 คน และก็กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ก็มีการสำรวจไปแล้วนะคะ ประมาณ 113,000 คน รวมทั้งหมด 483,000 คน ครม.พิจารณาลดขั้นตอนต่างๆค่ะ เพราะว่าถ้าจะต้องพิจารณาทั้ง 480,000 กว่าคนเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมใช้เวลานานถึง 44 ปีนะคะครม.ก็ลดขั้นตอนให้ ทีนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการให้สัญชาติแล้ว ประเทศไทยจะมีผลกระทบอะไรหรือไม่ แต่ว่าทางที่ประชุมครม.ได้เห็นชอบในหลักการนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้กระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ประกาศบังคับใช้ในรายละเอียดไม่น้อยกว่า 30 วัน แล้วก็ไม่เกินกว่า 60 วันค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าทั้ง 483,000 คนนี้อยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานาน สามารถทำงานได้ปกติ แล้วก็มีเอกสารสำคัญ ดังนั้นจึงมีความคิดเห็นกันว่าควรจะต้องทำให้ถูกต้องเพื่อให้คนเหล่านี้สามารถสัญจรไปมาได้ แล้วก็สามารถที่จะช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้ รู้ถิ่นฐานที่อยู่ที่ไปที่มาของคนเหล่านี้ จึงเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆส่วนค่ะ